ว่าไงฮะ
นี่นะฮะคำทำนายที่เคยมีช้านานนักลองฟังดูนะฮะน่าสนใจนะฮะ คำทำนายที่เคยมีช้านานนักเริ่มประจักษ์ให้เห็นเร้นไม่ได้หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยทำนายเมื่อถึงปลายรัชกาลผ่านเข้ามาประเทศชาติจะรุ่งเรืองและเฟื่องฟุ้งน้ำมันผุดขึ้นมาจนเห็นค่าพวกกาขาวจะบินรี้หนีเข้ามาเป็นประชาชนเต็มพระนครชนทั่วโลกจะยกพระองค์ท่านชื่อกระสอนชื่อกระฉ่อนร่อนทั่วทุกสิงขรออกพระนามลือชื่อดั่งทินกร องค์อมรเอกบุรุษแห่งแผ่นดินชาวประชาจะปิติยิ้มสดใสแต่อกไหม้หนอนกินข้างในสิ้นจะมีพวกกาฝากคอยกัดกินเพื่อให้ได้สิ่งถวิลสมจินตนา จะมีการต่อตีกันกลางเมืองขุนนางเขื่องกังฉินกินทั่วหล้าคอรัปชั่นจะกัดกร่อนทั้งพาราประดุจปลวกกินฝานั้นปะไรข้าราชการตงฉินถูกประนามกังฉินคือโกงตงฉินก็คือ
อืม คนตรง
คนตรงนะฮะข้าราชการตงฉินถูกประนามสามคนหามสี่คนแห่มาลากไส้เกิดวิกฤตผิดเพี้ยนโดยทั่วไปโกลาหลหม่นไหม้ไร้ความดีประชาชีจะสับสนเรื่องดีชั่วท่วนทุกทั่วจะจะหมุดขุดรูหนี ไม่แน่ใจสิ่งที่ทำนำความดีเกรงเป็นผีตายตกไปตามกันพุทธศาสตร์จะถูกรุกและล้ำมิตรเคยค้ำเป็นศัตรูมุ่งอาสันเกิดวิกฤตธรรมชาติอุบาทคลันพายุลั่นน้ำถล่มดินทลายแผ่นดินแยกแตกเป็นสองปกครองยากเกิดวิบากทุกเข็นระส่ำระสายเกิดการปราบจลาจลชนล้มตายเลือดเป็นสายน้ำตานองสองแผ่นดิน ข้าเป็นนายนายเป็นข้าน่าสมเพชผู้มีบุญมีเดชะจะสูญสิ้นทั้งพฤทธาอาจารย์ลือระบินจะร่วงรินดุจใบไม้ต้องสายลมความระทมจะถมทับ นับเทเวศ ดังดวงเนตรมืดบอดสุดขื่นขมคนที่ดีจะก้มหน้าสุดระทมส่วนคนชั่วหัวเราะร่าทำท่าดังนะฮะจะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาวควงคาถามุ่งสู่ดาวสร้างความหวังผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวังสายน้ำหลั่งกลากเชี่ยวหวาดเสียวใจ ยังมีอีกนะ
มีอีกไหม
ยังมีอีก
ต่อต่อ กำลังฟังอยู่โอ้โห
นะฮะ
คนก็ฟังอยู่เขาจะขาดตอนเอาต่อต่อ
สายน้ำหลั่งกลากเชี่ยวหวาดเสียวใจสิวิไลจะบังเกิดในสยาม หลังฝนคล้ามลั่นคลืนจะยืนได้จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไปเปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชาคนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้นแผ่นดินเดือด สูญหายไร้ปัญหาประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธายามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ จบ
อืม
นะฮะ
ที่ที่ช่วงที่บอกคนชั่วจะถูกปราบสิ้นเนี่ย
เออเออไหนไหน
ช่วงไหนอะ ท้าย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 
ทำไมต้องมาหามาหาอะไรเนี่ย
ท้ายท้ายๆอะ
นี่นะฮะนี่นี่นี่ ความระทมจะถมทับนับเทเวศด่างดวงเนตรมืดบอดสุดขื่นขมคนที่ดีจะก้มหน้าสุดระทมส่วนคนชั่วหัวร่อร่าทำท่าดังจะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาวควงคาถามุ่งสู่ดาวสร้างความหวังผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวังสายน้ำกลากเชี่ยวหวาดเสียวใจศิวิไลจะบังเกิดในสยามหลังฝนคล้าม ลั่นคลืนจะยืนได้จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไปเปลี่ยนเมืองใหม่สกราชแห่งประชาคนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้นตรงนี้ใช่ไหมที่ชอบ
<laughs> ชอบหวังอยู่
ฟังฟังแล้วก็ฮะ
<laughs>
ฟังแล้วก็แบบน่าสนใจนะฮะ โดยเฉพาะที่บอกว่าจะเกิดอะไรความแตกแยกอะไรเนี่ยฮะ
อืมอืม
ข้าราชการตงฉินถูกประนามข้าราชการกังฉินกินทั่วล่าอะไรเงี้ย
ดูแล้วมันเข้า
ใช่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
เหมือนจะอยู่ในช่วงนี้อ่ะ เหมือนจะอยู่ในช่วงนี้
นี่คิดอย่างนั้นเลยเหรอ
คิดอย่างนี้เลย เหมือนจะอยู่ในช่วงนี้เลย
อืม นี่นะฮะก็ตัวท่านค่อนข้างจะค้ำ ผมไม่รู้นะว่าทำไมท่านชื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่รู้นะแต่มีหลวงพ่อฤาษีลิงขาวนะ
อ๋อเหรอ อ้าว
อยู่ที่ อยู่ที่วัดช่องลมที่บางปะมา
เหรอ
ที่สุพรรณบุรีนั่นก็มีนะ
หลวงพ่อฤาษีลิงขาว
ใช่และสองรูปนี้เนี่ยเกิด รู้สึกจะเกิดปีใกล้ๆเคียงกัน
อืมอืมอืม
แล้วก็บวชใกล้เคียงกันด้วย
อืมเหรอ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำกับหลวงพ่อฤาษีลิงขาว
อืม
นี่ประเทศไทยเราก็มีอะไรที่แปลกๆนะ
ครับ ก็อยู่ที่อุทัยธานีนะครับวัดท่าซุง
ใช่ครับใช่ฮะ
อย่างที่คุณพัชรประพลบอกต้องมีการย้ายสรีระสังขารของท่านเนี่ยขึ้นสู่ที่สูง
อืมอืมอืม
โอ้โหน้ำท่วมที่ สี่เมตร
โอ้โห ก็พระสรีระของหลวงพ่อก็อยู่ที่พระวิหารในวัดนั้นนะฮะ
ครับ
นี่นะครับก็มีหลายที่ที่ยัง ท่วมอยู่นะครับแล้วก็ ถ้าท่วมนานเนี่ยโอกาสที่ ที่คนที่แบบ อาจจะอ่อนแอหรือว่าคนที่เริ่มจะอยู่ไม่ได้และจะออกไปเนี่ยออกไปขอความช่วยเหลือ